สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมและผ่านช่อง YouTube รับทำทีม Building พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาพูดคุยให้กับผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงาน มีคำถามประเด็นเรื่องผู้ประกันตนสามารถกู้เงินได้ 50,000 บาทต่อคน จริงหรือไม่จริง และกู้เงิน 50,000 บาทต่างกับ 3 ขอขอกู้เงินขอคืนเงิน 30% อย่างไร เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน ซึ่งก็มีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถามกันเข้ามาค่อนข้างมากสำหรับเรื่องของเงินกู้ 50,000 บาทจากสำนักงานประกันสังคมนั้นเป็นข้อมูลจริง มีแหล่งที่มาของข้อมูลเมื่อวันที่ 14 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมาเป็นการมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจปาการมอบนโยบาย 8 ข้อให้กับกระทรวงแรงงานและท้ายๆพิพัฒน์รัชกิจปาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านใหม่คนใหม่ท่านบอกว่านอกจากนี้ผู้ที่ใช้แรงงานมีการกู้เงินนอกระบบค่อนข้างมากหมายความว่าผู้ที่ใช้แรงงานที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 มีการยืมเงินหรือว่าเป็นหนี้นอกระบบค่อนข้างมากนะครับพิพัฒน์รัชกิจปาการได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงนะครับและสำนักงานประกันสังคมไปศึกษาข้อกฎหมายเรื่องเอาทุนบางส่วนมาให้ผู้ประกันตนกู้คนละ 50,000 บาทเพื่อไปใช้หนี้นอกระบบและหาวิธีการเพิ่มผลกำไรเข้ากองทุนเพื่อหวังผลตอบแทนเป้าหมายให้ได้ปีละ 5% หรือ 1.2 แสนล้านบาทเป็นการกล่าวในที่ประชุมนะครับมอบหมายนโยบาย 8 ข้อให้กับกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ 14 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา แล้วก็เกิดคำถาม มันต่างกับ การขอกู้เงินบางส่วน นะครับที่ อยู่ในพระราชบัญญัติประกันสังคมกฎหมายประกันสังคมฉบับล่าสุดปัจจุบัน ที่กำลังจะนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรอย่างไร ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ แนวทางการกู้เงิน ของตนเอง เงินกองทุนประกันสังคมของตนเอง แนวทางก่อนหน้านั้น ให้กู้ 30% ของเงินชราภาพของตนเอง แต่ไม่เกิน2เท่า ของฐานเงินเดือนสูงสุด 15,000 บาท นั่นก็หมายความว่า ไม่เกิน2เท่าของ 30,000 นั่นเอง และที่สำคัญ การขอกู้ เงินชราภาพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนขอกู้ ผู้ประกันตน จะต้องเสีย ค่าเสียโอกาส เสียค่าเสียโอกาสให้กับกองทุนประกันสังคม โดยค่าเสียโอกาส ประกันสังคมจะกำหนด และ เรื่องของการขอกู้เงิน 30% ไม่เกิน 30,000 บาทหรือ2เท่าของ เพดานค่าจ้างสูงสุด 15,000 บาท ยังระบุ พื้นที่ที่เกิดวิกฤต ไม่ได้ทุกคน อันนี้เป็นแนวทางของการขอกู้ขอคืนของ3ขอ ที่อยู่ในพระราชบัญญัติประกันสังคม ที่จะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังใกล้จะถึงนี้ และสำหรับเงิน 50,000 บาท ที่ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการได้พูดคุยได้สื่อสาร ให้ที่ประชุม นะครับกระทรวงแรงงานในกรณีมอบนโยบาย8ข้อ นั้นแนวทาง ก็น่าจะต่าง จาก หรือจะคล้ายกับ การขอกู้ ของ3ขอ แน่นอนครับ หาก กู้ 50,000 บาท ประกันสังคมจะต้อง กำหนดกฎหมายลูก กฎกระทรวงรายละเอียดวิธีการขอกู้ อย่างเช่น ในกรณีขอกู้ แน่นอนครับ คนที่กู้เงิน 50,000 บาท อาจจะต้องเสียค่าโอกาส เสียค่าโอกาสที่นำเงิน นะครับจากกองทุนประกันสังคม นะฮะออกไปก่อน และท่านจะต้องเสียค่าโอกาส คล้ายๆกับ การขอกู้ ของ3ขอ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และในกรณีขอกู้นี้ ก็อาจจะ ไม่ได้กู้ทั้งหมด ผู้ประกันตนมาตรา 33 มีทั้งหมด 11,800,000 คน อาจจะไม่ได้กู้ ได้ทุกคน อาจจะกำหนด นะครับพื้นที่วิกฤตเหมือนกับขอกู้ของ3ขอ นะฮะ แล้ว นะฮะ จะต้อง ไปกู้ที่ธนาคารที่เขาร่วม MOU กับสำนักงานประกันสังคม ก็น่าจะเป็นแนวทางนี้ นะฮะซึ่ง ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการท่านก็เน้นนะครับว่า ให้ปลัดกระทรวงแรงงานให้สำนักงานประกันสังคมไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดี หากเป็นแนวทางนี้ นะครับการขอกู้เงิน 50,000 บาท ก็จะลักษณะคล้ายๆกับ การขอกู้เงิน ในพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับปัจจุบันที่จะนำเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร นะฮะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็หายข้อสงสัยสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ หากชื่นชอบคลิปนี้ท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจ ให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม นะครับ ช่อง YouTube HR Channel และท่านเห็น QR Code ข้างบนท่านสามารถสแกน QR Code ได้เลย เพื่อร่วมถามตอบเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมสแกนเข้ามาถามตอบได้เลยสวัสดีครับ